วิธีทำนะคะ 1 แครอทตัดออกมาในความสูง นะความสูงนี่น่าจะ พอๆกับความ พอกับความกว้างนะคะพอๆกับความกว้างของด้านบนเวลาที่เราจะใช้เราจะทำดอกไม้ที่มันค่อนข้างจะแย้มจะบานออกข้างบนก็จะเป็นความกว้างเยอะกว่าด้านล่าง วิธีทำก็คือปอกเปลือกออกนี่ค่ะ เวลาปอกเปลือกเนี่ย ทราบว่าทุกคนปอกเปลือกเป็นอยู่แล้วแต่วิธีปอกงานในการแกะสลักเนี่ยจะปอกแบบนี้จะทำให้ผิวเรียบนะคะ
คือรอบเดียวไปเลยใช่ไหมคะ
เราจะไม่ฝาน รอบเดียวไปเลยค่ะจะมองไม่เห็นแผลเนี่ยค่ะจะเกลี้ยงเนียนไปเลยในวิธีปอกจะปอกแบบนี้ทีนี้เราจะแบ่ง2อย่างถ้าให้ดูนะคะ
ค่ะ
แบ่งทั่วๆไปตัวนี้แบ่งทั่วๆไปค่ะอันนี้เราจะเริ่มแบ่ง5กลีบโดยวิธีหมุนดอกนะคะ1กดลงไป หนาๆกดลงไป1อันที่ เอา เฉียงตัวนี้ออกให้มองเห็นอันที่สองจะ เหลื่อมกับกลีบแรกนิดนึงเนี่ยค่ะตัวนี้อันที่สอง นะคะ เอาให้มองเห็นนิดนึง กลีบที่สอง
แค่เหลื่อมๆนะคะ
ค่ะกลีบที่สามเนี่ยเพราะว่าเราจะต้องทำ5กลีบกลีบแรกเนี่ยเราเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วถ้าเราทำน้อยไปก็จะบางเพราะฉะนั้นกลีบแรกเนี่ยจะใหญ่ นะคะอันนี้กลีบที่3นะคะ กดลงไป นะคะกลีบที่4ก็เหลื่อมมาเหลือไว้ให้กลีบที่5มีที่อยู่ นะคะ ทำกุหลาบม้วนต้องใช้ความหนาของกลีบนิดนึง
ค่ะ ช่วยเฉือนออกให้เห็นหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่กลีบที่3นี่กลีบที่4นะคะทีนี้กลีบที่5นะคะกลีบที่5ก็ต้องลงเนี่ยค่ะกลีบที่5ก็จะเข้ามาในกลีบที่4นิดนึงแล้วข้างหลังเนี่ยก็ต้องไปชนกับกลีบที่1เพราะฉะนั้นต้องระวังเราจะเฉือนปกติแบบนี้ไม่ได้เราก็ต้องปักมีดลงอย่างนี้ค่ะ
อืม
นั่นมา
จะได้ไม่มาตัดกลีบที่หนึ่งขาดนะคะ
จะได้ไม่มาตัดกลีบที่ 1ค่ะ พอเสร็จแล้วทุกกลีบเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมาแต่งให้กลมให้เขาโค้ง โดยเฉพาะกลีบที่1เนี่ยจะต้องเอาออกเยอะเลยเนี่ยค่ะ นะคะเราต้องเอาออกเยอะเลยเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเราจะเอามุมตรงกลางนี้เป็นหลักแล้วก็เฉือนเราจะแต่งทุกกลีบ นะคะนี่คือวิธีที่1ที่ทำเหมือนกับที่ใครทั่วๆไปทำนะคะทีนี้มาดูแบบที่2
ค่ะ ค่ะ แบบที่สองจะต่างกันยังไงคะ
ค่ะ แบบที่2เราจะวนไปเลย เราจะดูความหนาของตัวนี้เป็นหลักเนี่ยค่ะ นะคะ ปักมีดไปเลยลึกๆลึกที่สุดเท่าที่จะลึกได้นี่ค่ะ แล้วก็ลากหมุนไปเลยเนี่ยเราทำให้เป็นวงกลมไปเลย
อ๋อกลีบเป็นวงกลมนะคะ
กลีบเป็นวงกลมไปเลยค่ะ
ความหนาของกลีบตามที่เราต้องการ
ตามที่เราต้องการตัวนั้นเนี่ยเราหนาเท่ากับอันนี้แหละ
ค่ะ
หนาเท่ากันไปหมดเลย เพราะเดี๋ยวตัวนู้นทำยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องไปแต่งชั้นในให้กลมอยู่ดีเนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วแบ่ง5กลีบ1นะคะ1ไม่มีปัญหาลงตรงไหนก็ได้ลงไปอย่าให้ไปโดนตัวในนี้นะคะเอาตัวในอันนี้ออกก่อนให้มองเห็นค่ะ แต่ที่จริงไม่ต้องเรานั่นแหละ ถ้ามองเห็นแล้วมันจะโค้งอ่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
เนี่ยค่ะ ปักวงกลมไปเลย
อันนี้ดูแล้วน่าจะง่ายกว่านะคะ
ง่ายค่ะ เพราะไม่งั้นจะไปติดอยู่ตรงวนตรงนั้นน่ะทำกลีบไม่ได้สักทีพอวนไม่เท่ากันเนี่ยนะคะหนึ่งทีนี้
ทีนี้พอเราลงข้างล่างนี่กลีบลงไปถึงตรงไหนคะขอดูด้านข้าง
ลึกที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ เนี่ยค่ะ เรากรีดลงไปเท่านี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
ค่ะประมาณ2 ใน 3หรือ3 ใน 4ก็ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วเวลาที่จะแบ่ง5กลีบก็ดูว่าข้างหนึ่งจะต้องเป็น2ข้างหนึ่งต้องเป็น3เราก็ดูว่าถ้าเราลงตรงนี้นี่เป็น2กลีบเราไปดูว่าช่อง3กลีบเนี่ยเท่ากันไหมถ้ามันยังกว้างอยู่เราก็ขยับไปอีกเนี่ยค่ะเราจะแบ่งกลีบใกล้ๆเคียงกว่าอันเมื่อกี้นะคะสมมติว่าเราโอเคแล้วตรงนี้ก็แบ่งไปอุ้ยกลีบที่2
ค่ะ
<laughs> มีดคมขอโทษเนี่ยค่ะ นี่ 2ละ นี่ จะแต่งง่ายกว่าอันนี้ค่ะ นะถึงมันจะไม่เท่ากันแต่ก็จะง่ายกว่าทีนี้ก็มาทำกลีบเลยก็คือก็ปาดลงเลยเนี่ย ลักษณะของกุหลาบม้วนก็คือ กลีบจะเฉียงเฉียง
คือปาดสองด้าน
ลักษณะ ปาดสองด้านให้มุมนี้แคบๆเนี่ยค่ะ เนี่ย
ค่ะ
ให้ข้างบนกว้างหน่อยข้างล่างก็ จะแคบ
ปาดเฉียงลงนะคะ
ปาดเฉียงลงลักษณะอย่างนี้เกือบแหลมแต่ไม่แหลมโค้งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแต่งเหมือนกัน ต้องแต่งให้เป็นอย่างนี้เหมือนกันก่อนที่จะทำเนี่ยค่ะต้องแต่งให้โค้งแบบนี้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะเราก็ต้องมาแต่งตัวนี้อยู่ดีเนี่ยต้องมาแต่งตัวนี้ก็เอากลีบนี้ออกลง เนี่ยค่ะ เนี่ยแล้วต้องมาแต่งตัวนี้ให้มันโค้งเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ต้องมาแต่งตัวนี้ให้โค้ง ค่ะพอตัวนี้ ตรงกลีบเนี่ยปาดโค้งเข้าข้างในนะคะให้ฐานมนก่อน นะคะเราไม่ได้เกลาแครอทตั้งแต่แรกนะคะ
ทำโคนดอกนะคะ
ทำเนี่ยค่ะอันนี้คือโคนดอกทำไว้ก่อนเดี๋ยวจะได้ง่าย เนี่ยตรงกับกลีบเนี่ยปาดให้งุ้มเข้าไป นะคะ เพื่อเวลามองแล้วตั้งแล้วมองไม่เห็นฐานล่าง หรือจะปาดทีเดียวก็ได้ ปาดออกก่อนจะได้ไม่หนามาก เราจะได้แบ่งชั้นสอง เนี่ยจะได้มองเห็นชั้นสอง กลีบชั้นที่ 2ชั้นที่ 2เราก็จะไปตามปกติพอได้เนี่ยค่ะ
คือสับหว่างใช่ไหมคะ
สับหว่างกับชั้นแรกเนี่ยค่ะ อันนี้เราก็จะสับหว่างกับชั้นแรก
แล้วก็ยังคงมี5กลีบเหมือนเดิม
มี 5กลีบเหมือนเดิมเนี่ยตัวนี้เราก็ตัดโค้งตัวนี้ไป
ค่ะ
นะคะ5กลีบเนี่ยชั้นที่ 2ตรงนี้ปาดอันนี้ออก
เรายังคงต้อง มีความหนาอยู่ใช่ไหมคะ
หนาค่ะถ้าเราจะทำม้วนเราต้องหนาอยู่
ค่ะ
เนี่ยค่ะ กลีบข้างในเนี่ยมันต้องซ้อนก็จำเป็น
อันนี้เป็นกลีบที่3นะคะ
ค่ะ สีก่อนเราจะปาดเราก็ตัดโค้งให้ได้รูปทรงซะก่อนแล้วก็ค่อย ปาด ยกจากมา
กลีบที่ 4
สี่ค่ะ
เวลาที่กรีดลงไปนี่คือกรีดตรงๆใช่ไหมคะ
ตรงๆค่ะ ตรงๆเนี่ยกลีบที่5
ค่ะ5ก็จะมาซ้อนกับกลีบที่1 พอดี
ค่ะ กลีบที่1 งั้นกลีบที่ 1ก็แต่งลง
นะคะ
เนี่ยทุกกลีบเราก็ต้องแต่งลงตรงนี้หมด
ก็คือปาดสองข้าง
สองข้างให้กลีบ เป็นลักษณะ ข้างบนมนข้างล่างฐานกว้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ถ้าปาดผิดทางก็ไม่เป็นกลีบเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ ช่วงที่ซ้อนกันก็ต้อง
ปาดซ้ายขวา
ค่ะพอทำออกมาแล้วกลีบเขาก็จะโดดๆนะคะเนี่ย ตอนเรานั่นก็เหมือนกับซ้อนแต่พอเราปาดมาจริงๆแล้ว ก็ไม่ซ้อนอยู่ดี เนี่ยมันจะซ้อนกันเล็กน้อยมองแล้วไม่แตกต่างกัน เนี่ยค่ะเนี่ยคือชั้นที่2นะคะ
ค่ะเดี๋ยวขยับออกให้หมดก็จะเห็นชัดเจนนะคะ
ค่ะ ชั้นในค่ะ นะคะ ชั้นในเดี๋ยวเราเตรียมไว้ก่อน เรายังไม่ทำแต่เราเตรียมไว้ก่อนก็คือตัดมุมออก อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ บังไหม
คือให้เขามนใช่ไหมคะ
ค่ะให้เขากลมเหมือนเดิมค่ะจะได้เห็นชั้นนี้เด่นขึ้น
ให้เขากลม ค่ะ อ่า
เราจะได้เห็นชั้นนอกชัดขึ้น
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็จะแบ่งอย่างนี้สับหว่าง
ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็จะเริ่มทำกลีบม้วน เราจะเริ่มจาก กลีบนอก
เดี๋ยวขอทานนิดนึงนะคะส่วนที่เหลือข้างในนี้คือเราก็ทำแบบ
ทำแบบกุหลาบแย้มธรรมดาไม่ต้องม้วนค่ะเพราะอยู่ข้างในจะบางมากเราจะม้วนยาก
กลีบ กุหลาบแย้มธรรมดานะคะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะม้วนประมาณนี้ค่ะ1ชั้น2ชั้น
ค่ะ อ่า
ทีนี้เรายังไม่ทำเพราะว่าเอาไว้จับก่อน
ค่ะ
ค่ะพอ เราเกลาแต่ละกลีบให้เท่ากันเรียบร้อยมีลักษณะโค้งอย่างนี้นะคะโค้งมนเราก็จะเริ่มทำกลีบม้วนเริ่มทำจากชั้นนอกก่อน ใช้วิธี กรีดในนี้ค่ะเอียงมีดเข้าหากลางกลีบ เนี่ยค่ะ กรีดขึ้นมา ลากขึ้นมาให้ถึงข้างบนแล้วก็พลิกลง นี่ค่ะ นี่ค่ะตัวนี้ออกกลีบนี้ก็จะเหมือนกับเขา
ลองหันด้านหลังให้ดูหน่อยนะคะว่าเอาออกไปแล้วมันลักษณะเป็นยังไง
ด้านหลังเนี่ยนะคะนี่ค่ะ
อ่า
หนึ่งค่ะ
โอ้
นี่คือด้านซ้ายตอนนี้ก็ด้านขวา
ค่ะ
ถัดมาด้านขวาก็กรีดขึ้นมานะคะจาก
กรีดจากล่างสุดหรือตรงกลางก็ได้ใช่ไหมคะ
ตรงกลางค่ะตรงกลางก็พอเนี่ยค่ะกรีดตรงกลางเข้ามาใน
ค่ะ
เนื้อตัวนี้นิดนึง ขึ้นมาถึงข้างบนโค้งลง นี่ค่ะ
แล้วก็ตัดเนื้ออันนี้ออกไป
ค่ะเอาช่วงนี้ออกเพื่อจะให้กลีบนี้ดูบาน
ค่ะ
นะคะ
แล้วเราต้องมาเฉือนเนื้อทางด้านหน้าด้วยไหมคะเพื่อให้เขาดูบาง
ใช่ค่ะมันหนาอยู่เราก็มาปาดช่วงนี้ออก เอาทำที่หลังก็ได้ทำเมื่อเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
มาแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะไม่ให้เห็นเหรียญนี้นี่แหละค่ะ ถ้าเราค่อยๆทำไปก็จะไม่แบบนี้ก็จะเห็นกลีบม้วน อย่างนี้ค่ะ นะคะ กลีบค่ะนี่นะคะเอียงมีดเข้าหา กลางกลีบเลี้ยว ตรงนี้ออก นะคะ ตัวนี้ก็จะโค้ง เนี่ยจะเห็นชัด อันนี้เพิ่งปาดข้างเดียวเองนะคะ
ค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะ
ปาดข้างในค่ะ หมุน
อ๋อเราใช้วิธีหมุนที่ดอกนะคะจะง่ายกว่า
หมุน ใช่ค่ะหมุนก็จะดูจะง่ายกว่าค่ะ แล้วเราก็แต่งข้างหลังให้เรียบ
มันจะทำให้กลีบดูบางขึ้นอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่อยๆทำไปนะคะ อันนี้จะเป็นกุหลาบที่อยู่ในทรงกุหลาบแย้มอยู่นะคะแต่ว่าเป็นกลีบม้วน
ม้วน
ค่ะ
นี่เราก็ แต่งได้
ข้างหลังก็คือ ปาดให้เรียบนะคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นกลีบม้วนสวยงามเลยนะคะ
ค่ะ
กรีดขึ้นมาแล้วก็ ปาดลงนะคะ
ข้างนี้ก็เหมือนกัน ขีดขึ้นมา ปาดลง บีบ ข้างหลัง ปาดไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่งข้างหลังก็ได้นะ นี่ค่ะ โอเคอยู่ไหมคะ
ก็เหลืออีกกลีบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะต่อไปก็คือชั้นที่ 2นะคะก็ทำเหมือนเดิม นะคะเหมือนเดิมเหมือนชั้นนอกคือตัวนี้ นี่เข้าไปปาด สับหว่างกันกับกลีบแรกที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ หนึ่งข้างนี้ เหมือนกัน ข้างเดียวง่ายเลย
ค่ะ
ลอง
เนื่องจากกลีบเขาเล็กลงนะ บางทีเราพลิกทีเดียวก็สามารถที่จะ สำเร็จไปเลยนะคะไม่ต้องทำซ้ายขวาก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะมองด้วยตาเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำข้างก็ได้ ขออนุญาตล้างเอาเศษมันออกนิดนึงนะคะ
เพราะว่าถ้ามีขยะอยู่มันจะทำให้มองยากนะคะ
นะคะทีนี้ก็ชั้นใน เลยไม่ต้อง
ชั้นในนี้เราทำกลีบยังไงคะ
ทำเหมือนกับกุหลาบแย้มธรรมดาไม่ต้องม้วนแล้วเพราะว่าแต่ต้องกลีบจะต้องต่ำลง
อ๋อค่ะ
ต้องเนี่ยค่ะ ให้ต่ำกว่ากลีบนี้
ต้องต่ำกว่ากลีบชั้น2นะคะ
ใช่ค่ะต้องต่ำกว่าชั้นสอง
ลักษณะของกลีบก็คือจะงุ้มเข้ามา
ค่ะ
ตรงกลาง อันนี้สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปที่ทำกุหลาบ แย้มได้เลยนะคะ
กุหลาบแย้มค่ะเพียงแต่ต่างกันแค่กลีบชั้นนอกแค่นั้นเองที่ม้วน
ค่ะ เพราะวันนี้เราจะเน้นที่การทำกลีบม้วนนะคะเพราะนั้นตรงนี้อาจจะเร็วนิดนึงเพื่อเป็นการประหยัดเวลา ของผู้ชมด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราทำสับหว่างไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกชั้นจนกว่าจะ ต่ำลงเรื่อยๆ
ค่ะ ถ้าจะทำชั้นต่อไปก็ปาดให้กลมมนก่อนนะคะ
ค่ะ ข้างในอาจจะไม่ครบ6ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากลีบเขากว้างอยู่ ถ้ากลีบเล็กก็จะไม่เป็นกุหลาบ
ค่ะ
ข้างในเขาอาจจะเหลือ4เหลือ5ค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะของกลีบ
แล้วก็ให้เขาคล้องกันไปคล้องกันมาด้วยนะคะ ก็จะสวยงาม
เนี่ยค่ะ ทำจนกว่าจะแกนกลางจะหมด จนกว่าจะมอง ไม่เห็นนะจนกว่าจะทำไม่ได้เนี่ยค่ะ เสร็จเราก็จะได้กุหลาบม้วน ม้วนคือกลีบนอกนี่ค่ะที่แกะเราดูว่ามัน
ม้วนกลับด้านหลัง
ม้วนกลับนะคะม้วนไปด้านหลัง
ค่ะ ซึ่งเขาก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะต่างกับกุหลาบแย้ม
ค่ะ ค่ะกุหลาบตรงธรรมดากลีบตรงธรรมดา
ธรรมดานะคะ ค่ะ
ค่ะ
ลองทำดูนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ยากเกินไปแต่อาจจะต้องฝึกมากนิดนึงตรงที่กลีบม้วนนี่แหละค่ะ
ต้องที่ นี่ค่ะ
เพราะเวลาที่
ต้องพลิกมีด
กลีบขึ้นมานะคะแล้วก็ปาดลงอาจจะยากใหม่ๆค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นกุหลาบแย้มที่มีกลีบนอก2ชั้นเป็นลักษณะของกลีบม้วนนะคะ ในต่อไปเราจะทำแบบดอกบานให้ดูบ้างนะคะแล้วก็กลีบด้านนอกเป็นกลีบม้วนซึ่งจะสวยงามมากเลยค่ะเหมาะสำหรับวัตถุดิบที่ใหญ่ๆสักนิดนึงนะคะ ค่ะยังไงก็ลองช่วยติชมให้คำแนะนำด้วยนะคะว่าคลิปนี้เป็นอย่างไรควรจะต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงบ้างนะคะอยากทราบจริงๆค่ะจะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ค่ะสำหรับ วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะคะครูเจี๊ยบและครูแอนไว้พบกันในครั้งหน้านะคะ ค่ะอย่าลืมติดตามชมต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ